รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะได้เวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมที่คุณจะมาดูแลตัวเองกันดีกว่ากับเราสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
เพราะนี่คือรายการ
ยูเป็นลืมป่วย
อยู่เป็นลืมป่วยหวานหวานอรุณภาค่ะ
แอนดี้เขมพิภพครับ
ใช่แล้วนะคะ เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ นั่นเอง โอ้โหพี่แอนดี้ค่ะเพิ่งผ่านวันพ่อมาไม่นานเองพี่แอนดี้ให้ของขวัญอะไรคุณพ่อหรือเปล่า
ครับ อืม คุณคุณพ่ออยู่อเมริกาก็โทรไป say happy
อ๋อ อ๋อ
happy Father's Day ครับป๊าป๊าอะไรอย่างนี้
ค่ะน่ารักจังเลย
โอ้ยมา
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นนะคะ
นิดนึง
ซึ่งปกติจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับ เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ เอาล่ะ ไม่ใช่อะไรจะบอกว่าใครที่ให้ของขวัญวันพ่อคุณพ่อแล้วก็ดี หรือว่ายังไม่ได้ให้นะคะมีของขวัญพิเศษมานำเสนอค่ะพี่แอนดี้
ครับ อืม อะไรเอ่ย
นั่นก็คือนิตยสารชีวจิตนั่นเองค่ะ เพราะบอกเลยว่า โอ้โห ฉบับนี้นี่เขาแน่นอนจริงๆนะคะ
ครับ
เป็นฉบับที่ สามร้อยแปดสิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็มีทั้งกลยุทธ์เปลี่ยนคุณผู้ชายจอมดื้อที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ
อืม
โรคมะเร็งโรคเบาหวาน
นี่ไง
ความดันโลหิตสูง ให้ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพของคุณกันดีกว่านะคะอืม
เข้าใจเนอะบางคนนี่พอรู้ว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยรู้สึกท้อไง
ใช
เฮ้ยฉัน่เป็นได้ยังไงเอ้ยยังไงแล้วฉันจะแก้ตรงนี้ได้ยังไง
อืม ค่ะ
อ่านดูแล้วคุณจะรู้ครับและรวมไปถึงนะใครผู้ชายคนไหนที่ชอบเล่นกล้ามชอบดูความแบบเดี๋ยวนี้ใครก็ต้องมีกล้ามเนาะจะบอกว่าฉบับนี้นะครับมีอาหารเสริมกล้ามให้คุณเพิ่มกล้ามผู้ชายนะครับแล้วก็จะมีการเปิดครัวหยิบสารพัดอาหารที่ช่วยคุณเนี่ยได้มีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะมาแนะนำกันนะครับรวมถึงเทคนิคอื่นๆด้วยเช่นการดื่มน้ำนะทำตามแล้วก็ได้กล้ามแบบฟิตๆชัวร์ๆครับ
อืม ใช่ อืม อืม นอกจากนี้นะคะจะพาไปดูวิธีนะคะที่เขาพิชิตมานะคะเป็นเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ค่ะ ด้วยการออกกำลังกายการดูแลตัวเองการทานอาหารที่ถูกต้องนะคะของนักธุรกิจไฟแรงเลยนะคะ
อืม
นั่นก็คือคุณเอภัควันพงษ์พรพจน์ค่ะ
ฉบับนี้ต้องเอาใจคุณผู้ชายเยอะหน่อยครับเรื่องของปึงปังฮะใครที่รู้สึกว่าตัวเองปึงปังน้อยลงแล้วก็เขามีสูตรนะฮะเป็นตำรายาไทยสูตรคลาสสิกครับของหมอน้อยบุญยืนผ่องแผ้วนะครับครูแพทย์แผนไทยของกระทรวงสาธารณสุขมาแนะนำกันด้วยครับ
อืม เอ้ ย และสุดท้ายนะคะจะพาไปรู้จักกับแบรนด์แบรนด์นี้ค่ะ พัดพัดซึ่งเป็นสินค้าของโครงการหลวงค่ะพี่แอนดี้
ว้าว
นะคะ พร้อมกับแนะนำสถานที่ซื้อเอาไว้เป็นสินค้าเนี่ยไปฝากคุณพ่อกัน
และทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาทคุณสามารถนำของขวัญชิ้นนี้เป็นชิ้นโบแดงเลยผมเชื่อได้ว่าคุณพ่อทุกๆคนจะต้องรักแน่นอนครับนั่นคือนิตยสารชีวจิตให้กับพวกเขานะ
อืม ใช่แล้วค่ะอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ช่วงแรกของเรานะคะ
ว่าไง
อยู่ให้เป็นกับคนดังโอ้คนนี้พี่แอนดี้เห็นว่าสนิทรู้จักเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
โอ้ยรุ่นน้องเลยครับผมอยู่ที่บริษัทเดียวกันนะฮะคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยก็ยังเป็นน้องๆจากค่ายแกรมมี่อีกด้วย
อื ม ค่ะ ค่ะ อ่า
หล่อหน้าตาแบบผู้แบบดงบังชินกิซุปเปอร์จูเนียร์
เป็นเกาหลีเลยอย่างนี้นะ
สูงหน้าตาตี๋มากเลยไม่รู้เขาแปลมาเป็นคนไทยหรือเปล่า
อ่า อ๋ออ๋อเดี๋ยวต้องไปดูไปดูรู้จักเขาใช่ไหมคะ
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมงั้นไปเจอกันเลยครับในช่วงนี้อยู่ให้เป็นกับคนดังครับ
อยากรู้ค่ะ
ช่วงอยู่ให้เป็นกับคนดัง
สนับสนุนรายการโดย กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว
ผมนะธนบูลวรลบสิรินันท์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ โอ ไอ ซี เลยรายการทำงานนะครับ และสวัสดีเพื่อนทางบ้านหนึ่งครั้งครับ ถ้าเกิดเรามองว่างานผมเป็นตารางเวลาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ผมก็จะเป็นช่วงเวลาอย่างเช่นว่าช่วงเย็นเป็นต้นไปถึงตอนกลางคืนเนี่ยผมจะมีจัดรายการโทรทัศน์ แล้วก็ไปต่อวิทยุตีหนึ่ง หลังตีหนึ่งเนี่ยคือเวลาพักผ่อนของเราแล้วนะครับ ก็นอนยาวถึงประมาณเก้าโมงสิบโมง ช่วง สิบโมงเป็นต้นไปนะครับผมมีเวลาว่างอยู่ส่วนมากก็จะไปยิมครับเข้าฟิตเนส เอาจริงๆแล้วนะครับรายการผมแล้วก็ทุกอย่างที่ผมทำมันไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ส่วนมากเวลามาทำที่นี่จะมีความสุขกับไปทุกครั้งนะครับ เพราะว่า เรา enjoy กับงานที่เราทำด้วย รวมถึงทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่างเงี้ย มันก็เป็นถือว่าผมโชคดีที่ได้เจอแบบเพื่อนที่ดีแล้วก็บริษัทที่ดีนะครับที่ทำให้แบบเฮ้ยเราทำงานมีความสุขทุกครั้งเลยเลยไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดเรื่องทำงานเลยครับวิธีการดูแลตัวเองอะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทานอาหารที่ดีนะครับออกกำลังกายดีๆเหมือนกับว่าพักผ่อนถึงด้วยนะครับผมว่าไงสุขภาพดีแน่นอน ผมจะไม่ค่อยทานแป้งขาวขนมปังก็เป็นโฮลวีตหรือข้าวสวยเนี่ยผมว่ากินเป็นข้าวกล้องครับผมว่าจริงๆแล้วนะฮะการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ทุกที่เลย ไม่จำเป็นนะครับว่าต้องแบบว่าเฮ้ยเราต้องออกไปข้างนอก หรือว่าเราต้องไปเข้ายิม หรือต้องออกไปกับเพื่อนอยู่คนเดียวทำไม่ได้จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยนะครับแค่เราคิดว่าเราอยากออกกำลังกายลุกขึ้นมาวิ่งในบ้านสักสิบรอบ หรือว่ากระโดดตบสักสามสิบทีนะครับมันก็คือการออกกำลังกายแล้ว ขอให้ใจเนี่ยเรามาก่อนจะคิดว่าเฮ้ยทำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยทำ คิดเมื่อไหร่ว่าเราอยากออกกำลังกายทำไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับนั่นคือ วี เจ นะครับจาก โอ ไอ ซี จากค่ายแกรมมี่นั่นเองครับคุณธนบูรณ์วันลบสิรินันท์
เย
สวัสดีคร้
สวัสัดี
สวัสดีค่
บสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห เจอพี่ชายก่อนหน่อย
ะ
ขอบคุณมาก
เออแล้วผมกอดคนนี้ด้วยได้ไหมโอ้โห
อ๋อ
อย่าอย่าเด็ดขาด
อันนี้ เพราะว่าเป็นผู้ชาย
แฟนเขาแฟนเขา
อ๋อโอเคครับ
อะไรคะ
โอเคครับผมหลบหลังพี่ดีที่สุดนะฮะ
ว้าย
ไม่ใช่ค่ะ
นี่เลยครับน้องชายผมครับคุณณนะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นทุกอย่างนะเมื่อกี้ผมแค่แค่บอกไปแค่เป็นพิธีกรอยู่
อืม อือ
ครับผม
นะฮะรายการ
หือ
โอ ไอ ซี ครับของ
ค่ะ
ใช่
ของแกรมมี่
ค่ะ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเขายังเป็นดีเจด้วยที่ไหนอ่ะ
อ่
ใช่แล้วนะครั
แนะนำหน่อย
า
บ เป็นดีเจที่ เก้าสิบแปดจุดห้า Click เอฟ เอ็ม นะครับ ช่วงสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งครับ บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเลย
อื
และอย่างอื่นมีอะไรไหมนักแสดงตอนนี้
ม
น้องแดงถ้ามีงานจ้างก็เอาครับผม
อ๋อนี่ขายของ
รับหมดครับผมอีเวนต์
รับหมดใช่ไหมฮะ
ใช่
จ้างได้นะครับ
นี่เป็นไงหน้าเหมือนคนเกาหลีไหม
อืม เหมือนเมื่อกี้เขาเกริ่นว่าเหมือนอะไรนะดงบังชิงกี้
ดงบังชิงกิซุปเปอร์จูเนียร์
โอ้โห
อืม
พี่ครับ เหลือทางให้ผมเดินมากก็ดีนะฮะ
เฮ้ยเขาหล่อเขาหล่อมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ตัวสูงด้วยนะฮะและแน่นอนหลายๆคนก็คงจะแบบว่า
อืม
คุณหน้าคุณตาเอ็กซ์คนตัวสูงล่ำๆไหล่กว้างๆ
อืม
อืม
ครับ
เป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยไหม
ออกกำลังกายบ่อยเหมือนกันครับพี่ก็มี
อือหือ
อ่าฮะ
งานอดิเรกชอบเข้าฟิตเนส
อ่า
แล้วก็แบบมีเล่นกีฬาบ้าง
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับผม
แต่ว่าก็คือแสดงเป็นคนแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีอือหือ
จริงๆแล้ว ผมเป็นคนเด็กเมื่อก่อนเป็นเด็กอ้วนนะเป็นเด็กอ้วนขี้โรคเลยจริงๆ
ฮะ เฮ้ยจริงเหรอคุณอ้วนเหรอ
อืม
ใช่เป็นเด็กอ้วนแล้วก็แบบ
ทำไมไม่เคยรู้เลย
จริงๆจริงแต่ว่าผมมาเริ่มออกกำลังกายช่วงแบบมัธยม
อ๋อ
พอรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่ะอ้วนนี่คืออ้วนจากกำเนิดหรือว่าอะไร
อ้วนเพราะแบบเป็นเด็กตุ้ยนุ้ยอะพี่ชอบแบบชอบทานชอบนอนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเด็กเนิร์ดเลยครับ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เฮ้ยจริงเหรอแล้วคุณแต่คุณผอมเรียวหน้าตาคมมากเลยนะ
จริงๆจริง ใช่เพราะมาแบบช่วงมัธยมเนี่ยเราเริ่มแบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องดูแลตัวเองกันหน่อย
ทำอะไรคะวิ่งเล่นบาสอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
เออ
ผมเข้าฟิตเนสตั้งแต่มามสี่
อื
คือเริ่มแบบเข้ายิมมสี่ครับแล้วก็
ม
อ๋อ
เรียกเขาเรียกว่าอะไรเล่นกีฬาพวกแบบต่อยมงต่อยมวยมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็เลยแบบตัวไม่ใหญ่แต่มันจะเริ่ม
อืม
lean ลง lean ลงเรื่อย
อืมอืมอืมเป็นอย่างนั้น
อ๋อโอเคก็ก็เป็นการที่เหมือนก็เอาพลังออกนะฮะแล้วก็หัดเล่นกีฬาเยอะๆนะครับแล้วกินน่ะกินยังไง
ๆครับ อ่า ครับ กิน กินการกินผมจริงแล้วผมกินทุกอย่างนะพี่ผมเป็นคนชอบทานขนมหวานมากแต่ว่าเราก็จะเลือกนิดนึงแบบว่าเราจะรู้
อือหือ
limit ตัวเองว่าเฮ้ยเท่านี้มันยังโอเคนะถ้ามากกว่านี้มันคือ
โอเค
over แล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วอย่างเรื่องแป้งอะไรบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยห้ามกินแป้งเลยผมก็แบบผม anti นะ
อือ
ผม
ครับ
หือ
ทานแป้งแต่ว่าเราเลือกแป้งหน่อย
อือ
อย่างเช่นข้าว
อืม
หือ
ผมทานทุกวันแต่ทานข้าวกล้อง
ครับ
อ่ามี
นึกออกไหม
โอ
ประโยชน์ดีต่อ
้
อ่าใช่ขนมปังเบเกอรี่ผมชอบมาก
สุขภาพอืม
อ่าฮะ
แต่ถ้าทำไม่ได้เป็นไม่ได้นะฮะก็เป็นโฮลวีตก็ดี
อืม อ๋อ
อ่าประมาณนี้
อืม โอ้นี่เข้าข่ายรักสุขภาพมากนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม healthy หน้าไม่ให้
เออ
อืม
เท่าไหร่
เอ้ยหน้าได้อยู่หน้า
โอ้ย ได้อยู่
ครับผม
คุณใสมาก
ได้อยู่ทีนี้ถามนิดนึงค่ะเพราะว่าก็เห็นทำทำงานในวงการถูกต้องป่ะคะมีเวลาการแบ่งเวลายังไงในการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายก็ดีกับการทำงานก็ดี
ฮะ ครับ
อืม
อืมจริงๆแล้วผมมีตารางของตัวเองแบบว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยใช่ไหมฮะผมจะมี
อืม ค่ะ
member อยู่ที่ยิมแล้วก็แบบว่าสมมติตอนเช้าเรามีเรามีช่วงเวลาว่างสักสองชั่วโมงนะครับก็
อ่ะฮะ ค่ะ
อ่าฮะ
จะไปแบบฟิตเนสสมมติวันจันทร์เราจะเล่นหน้าอกเล่นกล้ามวันอังคารพอมีเวลากลางกลางคืนก็วิ่งสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
อืม อือฮึ
อื
อ
เป็นแบบตารางของมัน
ื
ม
ม
พอวันเสาร์ไหนว่างก็จะไปต่อยมวย
โอ้นี่เหมือนจะแน่นทั้งเจ็ดวันเลยนะคะออก
ครับ
ดูหน้าตาไม่น่าแบบว่าต่อย
กำลังกายเกือบทุกวัน
ฮะ
มวยเลยอะ
ก็มีบ้างพี่เออเลี้ยงไว้ใช่แล้วก็เรียกว่าศิลปะของเมืองไทยเราต้องรักษาไว้ด้วย
ใช่ไหมป้องกันตัวหน่อยใช่ไหม นะ
อื
อ่
อันนี้ชอบไหม
และที่จริงถือว่าเป็นกิจกรรมคลายเครียดหรือเปล่าคะการเข้าฟิตเนสเวลาแบบเหมือนทำงานแล้วเราเจอปัญหาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็ได้อยู่นะครับคือจริงๆแล้วเวลาคนเราเนี่ยแบบเครียดๆอะไรมาพอได้ออกเหงื่อมันสดชื่นขึ้นเนอะ
อ่ะถูกต้อง
มันสดชื่นเพราะอะดรีนาลีนมันหลั่งไงและอย่างหนึ่งแบบเพราะเราเข้ามานานด้วยมั้ง
อืม ค่ะ
อ่ะฮะ
การว่าพอไม่เข้าฟิตเนสนานๆเราเครียดว่าเฮ้ย
อืม
เรารู้สึกว่า
มันขาดอะไรไปใช่ไหม
ละเออมันเหมือนขาดอะไรไปเหมือน
อืม
เออ
เราเสพติดกับสิ่งที่เป็นการออกกำลังกายไปแล้ว
อืมอืม อ
ครับผมื
อะครับ
มเป็นอย่างนั้นนะก็คล้ายๆกับพี่แอนดี้ด้วยไหม
ครับ
จะ
เหมือนบางครั้งถ้าไม่ได้ออกกำลังกายหรือเปล่า
ผม ผมอย่างนี้แหละ
อ่ะเป็นเป็นเป็นอะไรคะอันนั้นคือสั่น
ผมสั่นฮะ ลงแดง
โอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะอันนั้นอันนั้นออกแนวไม่น่าจะใช่ขาดฟิตเนสเท่าไหร่
ครับ
นะ
อ่าเป็นอย่างนั้นอืม
และคราวนี้เอ่อเรื่องของการทำงานดีกว่านะฮะ
ครับพี่
เข้ามาวงการก็ได้กี่ปีแล้ว
อืมผมเข้าวงการปีนี้น่าเป็นปีที่เจ็ดแล้วครับ
เจ็ด
เจ็ดปีแล้วแสดงว่าเข้าตั้งแต่มัธยมเหรอคะ
เจ็ดปี มัธยมครับช่วงแบบมปลายผมก็เริ่มแบบว่าเดินแบบถ่ายโฆษณาอะไร
อ๋อ อืม
ก็ตัวสูงก็ไม่ไม่ค่อยสงสัยทำไมนะฮะและ
อย่างเงี้ยฮะ
อืม
เข้ามาเนี่ยถามหน่อยว่าตอนแรกๆที่เข้ามาเนี่ยมีการปรับตัวไงบ้าง
ผมปรับตัวเยอะครับเพราะว่าตอนแรกเราเข้ามาเหมือนกับเป็นนายแบบโฆษณาเฉยๆอะไรเงี้ยแบบเด็กๆใช่ไหมครับพอมีโอกาสได้เข้ามาทำพิธีกรเหมือนกับพี่ที่เคยบอกว่าแบบบางทีเราอะเข้ามาพูดไม่เป็นเลย
อืม โอเค
อือ
อ่ะฮะ
แต่เราได้โอกาสเข้ามาให้เราแบบเออมาพูดหน้ากล้อง
หือ ค่ะ
กว่าจะพูดรู้เรื่องก็นานโขเหมือนกัน
ใช่ไหมโอ้นี่ตอนนี้
ครับ
อืม
พูดเก่งมากเลยอะนะค
ค่ะ
<laughs> ครับผม
รับแล้วก็มีการฝึกยังไงบ้างในการที่แบบว่าทำให้ตัวเองแบบ
อืมอืมอืมใช่
เก่งได้ขนาดนี้
ฝึกเหรอครับจริงๆแล้วที่แบบผมอยู่แกรมมี่ใช่ไหมฮะก็จะมีการเวิร์กช็อปเหมือนกับเป็นครูสอนสำคัญนะฮะผม
ครับ อ่าถูก
อ๋อเขามีครูมาสอนเลยเหรอคะ
ว่าการเวิร์กช็อปพิธีกร ก็เป็นพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ครับสอนมาตลอดก็เหมือนกับเป็นครู
ใช่แล้ว
อ๋อ
คนหนึ่งของเราที่แบบคอยแนะนำว่าเฮ้ยเวลาพูดเนี่ยต้องคมนะ
ค่ะ
อ่า
อย่าพูดแบบวนในอ่างนะ
อ่า
อืม
พูดเราเราจับประเด็นให้ถูกแล้วก็ไปให้ถึงจุดหมายให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้
แล้ว
แล้วก็แบบ
ดีเนาะ
จริงๆเขามีเขามีเวิร์กช็อปแบบนี้ที่แกรมมี่
อืมมีจริงๆมีจริงๆนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าพอชั่วโมงบินด้วยเพราะผมทำรายการสดมาตลอดก็แบบทำทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เลยแบบซึมซับแล้วเข้าไป
อ๋ออ๋อค่ะ อืม ฟังจากเวลาการทำงานเนี่ยก็คือเป็นลักษณะเหมือนว่านอนดึกเหมือนกันเพราะว่าเสร็จตีหนึ่ง
อืม ใช
ดึ
กว่า
่
กสิชิปเขาตอนดึกอ่ะ
จะได้นอนก็ต้อง ตีสองตีสามนี้เหรอคะแล้วตื่นเหรอคะเวลานี่วงจรชีวิตใช้ยังไง
ใช่ครับ
เออ
อะคะ
วงจรชีวิตผมก็แบบค่อนข้างจะเหมือนกับกลับหัวกับคนอื่นเขานิดนึงเพราะว่า
ใช่
อืม
ช่วงตีหนึ่งอย่างทั่วไปคนทั่วไปหรือเพื่อนๆกันเองเนี่ยจะเตรียม
ค่ะ
อ่ะฮะ
เวลานอนเรียบร้อยแต่เรา
ครับ
อือฮึ
เนี่ยเพิ่งกลับบ้าน
อ่ะฮะ
อืม
ดังนั้นเราจะมีเวลาช่วงเช้าที่ได้นอน over คนอื่นเขาไปนิดนึงสมมติคน
อ่ะฮะ
ค่ะ
อื่นเขาตื่นมาเจ็ดโมงใช่ไหมครับผมก็ตื่นมาสิบโมงประมาณ
ครับ ไม่แล้วคือกลับบ้านคือหลับเลยเหรอ
ก็ไม่นะฮะเพราะว่ามันมันชินส่วนมากผมชอบอ่านพวกแบบอ่านเว็บอ่านเว็บไซต์อ่านหนังสือ
ทำอะไรต่อ อ่าอัปเดตข้อมูลหน่อย
ใช่เพราะแบบเดี๋ยวนี้โลกเรามันไปเร็วมากครับ
อืม อ๋อ
นะฮะก็คือใช้เวลาในการถึงบ้านคุณเลิกงานกี่โมงนะ
ตั้งแต่ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งถึงบ้านก็ประมาณ
เกือบตี
ตี
ตีสองตีสองไว้ได้
สอง
สอง
นอนกี่โมง
โอ้ยได้นอนเดี๋ยวนี้ก็มาเกือบตีสี่พี่กว่าจะ
ตีสี่เหรอคะ
กว่าจะอาบน้ำกว่าจะ
ตีสี่
ไก่กำลังจะขันพี่หลับพอดีเลย
อะไร เราพอดีนะฮะ
ตีสี่ที่
อ๋อ ตื่นแล้ว
คนแก่อย่างผมนี่กำลังจะตื่นนะ
ใช่ไหมค่ะ
จริงๆ
<laughs> ครับผม
แล้ว
อืม
เวลามันกลับหัวไง
ตีสี่ใช่แล้วตีสี่ตื่นสิบโมง
สิบโมงสิบโมงครับแล้วแต่
เพื่อเพื่อไปอัดรายการต่อ
ใช่ ครับ
อ๋อ
มีไม่สบายบ้างไหมเราอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็มีนะผมเป็นคนที่แบบเป็นโรคบ่อยคือเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้
อ๋
อ๋อนี่คือโรคประจำตัว
เป็นโรคประจำตัวครับผมแบบอากาศเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยผมก็เริ่มแบบเจ็บคอแล้วเป็นหวัดแล้วอะไรอย่าง
อ ค่ะ
อืมฮึอืม
เงี้ยครับแต่ว่าเราก็มีวิธีการป้องกัน
อ่าฮะ
อย่างเช่นเราต้องทานวิตามินซีหรือว่าต้องดื่มน้ำหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าให้รู้สึกว่าร่างกายเราต้องมีภูมิคุ้มกันนิดนึง
โอเค ครับ ดี
ทานผลไม้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะฮะ
อืม
อ่า
เหมือนที่เขาบอกกันสามอย่างอันนี้ผมยกคำพูดของพี่เดี่ยวสุริยนต์มา
โอเค
บอกว่าเพราะเราเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่ป่วยบ่อยมากเพราะออกกำลังกายหนักแล้วก็พักผ่อนน้อย
ค่ะ อือฮึ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นคนเลือกกินที่แบบที่บอกไปก็
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
เลยแบบไม่สมดุล
อืม
ดังนั้นครับเขาบอกว่าคนเรานะฮะเล่นถึง
อ่าฮะ
กินถึง
อืม
อือฮึ
อือฮึ
นอนถึงในสุขภาพดีแน่นอน
อ
นี่สามถึง
ครับ
ืม
นี่ไง
ใช่
เล่นถึงกินถึงนอนถึง
เล่นถึงกินถึง ถึง
ครับ
สุขภาพดีแน่นอนเออแต่
ใช่
ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น
ก็จริง
โอ้โห
ไม่ต้องมีตกใจไปนะถ้าเดินเห็นเขาตามพงตามห้างหรือออกไปโชว์ตัวเนี่ยพี่น้าหล่อจังเลยเพราะเหตุนี้
ครับ โอ้โห
ค่ะ
ครับนะฮะยังไงต้องฝากด้วยคุณผู้ชมครับเรามีไอดอลอยู่แล้วอยู่ตรงนี้นะฮะ
อืม
ครับผม
นี่คือตัวอย่างศิลปินที่ดีในวงการของเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนทำตามเชิญชวนทุกคนหน่อยดีกว่าให้มาเป็นสุขภาพดีแบบคุณ
ครับผมก็ผมเคยได้ยินหลายๆคนพูดเรื่องการออกกำลังกายบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีเวลา
อือฮึ
บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ผมบอกว่าตัวเองฮะเราแบบเป็นตัวของเราเองคนเดียว
ครับ
เราชนะตัวเองให้ได้ก่อนนะฮะเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่คุณให้มันไปการออกกำลังกายมันกลับหาคุณทุกอนูแน่นอนครับผม
โอ้โห
และนี่ก็คือ ดี เจ และ วี เจ นะฮะที่ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมมากในการที่เข้าสู่ในวงการบันเทิงและเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆแล้วก็คนอื่นๆที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะแรงบันดาลใจของเราจะ
ครับ ครับ
ใครจะเป็นไอดอลแล้วนะ
ถูกต้องเลยนี่แหละครับคือคุณณธนบูรณ์วันลบสิรินันท์ครับขอบคุณ
อืม
ครับ
มากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้าเรามาทอล์กกันดีกว่าค่ะ
สักครู่เดียวครับ
ครับผม
ช่วงหน้าพบกับเรื่องราวของการออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการของผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ เทคนิคการออกกำลังกายนี้จะเป็นอย่างไร อดใจรอครู่เดียวนะคะ